สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หมองสู่บอน พบเพาะกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามสวยๆ มานา เจตวนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าว่าเพื่อนชาวบ้านเด้อ
บ่ได้ว่าพูดชาวบ้านแต่ว่าพูดสิไปบอกเสี่ยวมาดำนา สบายดี
เอาลกมาใส่หยังบ่น้ำนี่มันลกยากบ่
มันบ่จะขึ้นห้า
เอาเกอะโอ้ย เอาตะกร้าไผตัวนั่นนี่ เออ หมอตกกะสองตานี่ นี่หมอกะสิเบิดตาหนึ่งเลย
จ้ะ
ลูกไผตัวนั่นน่ะ
อ๋อก็ยังว่าลูกเจ๊
น่ะ
นี่เตโชอ่อน
อ่อน เจ๊ทอน
อันอีใส่ส่งยีนหะได
เออ
เออ
ช้างว่าแม่มันก็ทางได้นะแม่มันก็ทางไม่ทางได้มือ แม่มันไปทำหมักถั่วดินมือนี่นะ
อ้าวได้ลบมาคือเก่า
เป็นหน่วย
เอาดิบๆเด้อ
บ่เป็นหน่วยปูเปียมาขึ้นอีฮะกะลง
ทิมก้อนม่วงๆป้าไว้ก่อน ป้าไว้เหงามันนะลูก
จับดีๆเด้อตกปลาเด้อ
มันสิตายกูเรียนค่าข้อเลย
มันบ่มีหมดติชูจังขึ้นได้นะ
มุดกระบวนบุคบเข้า
เขาขึ้นคูเมอร์
ฮะ หลายแล้วมันคือบ่ครบชุมเจ้าซะ น้องตัวเด้ซะเฮ้ย
อยู่
เออมันคือบ่มานำโต
โอ้ยแม่บอกขอโลกผู้เดียวกับเบิร์ดตานี่นะ
ว่าสิป้าให้นั่งอยู่ว่าสิชวนเขาลงโลกตาหลุมนะ นั่งอยู่ก็ได้
ลงมาคราวเดียวยังเบิร์ดอยู่เลย
ปะต้อน
เลือกเอาดิบๆเด้อลูกเอาดิบๆแห้งๆเด้อจังสม
เฮาก็นั่งถ่านะเฮาก็นั่งให้กำลังใจ แม่น้องดำพี่น้อง พี่น้องเอ้ยทีมงานมันน้องชิโน่กันเห็นแม่น้องดำในขีบและด่ามันโดดเด้อ มันว่ามันสิสามเขามานี่
มันบอกมันหลักมาโลกา
มันหลังมาโลกาล่าสุด โอ้ยเห็นมัดใหญ่ๆแน่
จักบาท
ฮะมัดละ1,000 กีบ
ยังคือหน่อยแท้
จากน้อยเขาน้อยเขาแล้วบางตองได้ยังเรือเป็นคือ โอ้ยหาว่ามันง่ายนะลูกอีนายจี
บางใหญ่เด้อ
เอาคืนข้างหน้าแน่ตอกนะ
บัดหมัดน้อยเด้
อีนายจีลูกอีตาบุญมี
ไปเบิ่งเฮ็ดหยังมัดกะมึงมันคนละมือ
อืม
กะมันจะยาวเด้อเท
ได้จังหมัดเลยได้นี่ฮอดร้อยฮอดพันแล้ว มันสิพอดำบ่มื้ออื่นน่ะ
ติดเด้อลูกเด้อสาวสาว
จากป้าน่ะยังได้คนงาน
เด้
มาลุกรายวัน นั่งหาจะได้เช้าบ่ อยู่หั่นน่ะ
ได้จักหมากแล้ว นะใส่นี่ เอาช่องหมากนี่ละ
มามากะยาทุกสองคนกันแล้ว
นี่ว่าตะวันชุกนะ
อืม
มันบ่มีนอนมึง
อืม นางว่า
สบายดีพี่น้อง
ตะวันชุกนะมันเพิ่ม
อืม นางว่าบ่มากระสร้างลูกสองคนก็ได้ บัดแล้วเด้
สองคนก็พายไป กับผัวเฮ้ย
โอ้มันเน่าบ่นั่นน่ะ
ไม่ใช่ผัวน่ะเลี้ยงหาอยู่
มันบ่ได้เน่าบ่
โอ้ยคันหมู่มามันก็ไปหมู่บ่มามันก็อยู่เลย
ใจได้เย็นนี่บ่
ผัวก็ได้
มึงก็เป็นบ้าบ่จะมาเห่ากูนะ
โอ้ยคนงามมาก็เห่าแต่ว่า มันหมู่มาก่อนคือเป็นเห่า
เห่าพันยางมันเบิด นอนอันนี้นะนี่ นอน
แม่น้องดำพี่น้อง
ทิมทิมทิมนอนตัวนี้
พี่ช้างก็อ้ายมาคือเห่านะมาคือเห่าเนาะ
นอน
อีแม่บัดไปเฮ็ดหยังก็จะว่าเปียครึ่งโตเลย
เนาะ
เอ้าก็มันมีน้ำตาเทิงหั่นน่ะ
เอา
ตาลุงมันบ่มี มันบกก็ได้เฮ้ยมันบิดโนนได้นี่นะ
ทางนี้มันบ่มีนอน
ลายจ้ะ เอาก็มันนูนจ้า
ป้าบักม่วงยังดกอันเดียวรอ อยู่แท้เขากินนะ
แม่น้องดังว่าอย่าปากบ้านน้องชิโน่น่ะบ่มีมะม่วงกิน
มือหนึ่งนะ เด็กที่ป้าบ้านน้องซีโนมาพ่ออันแต่สิเบิด
เป็นไปขายบ้านน้องชิโน่ พอจะสี่หน่อยไปขายเอา เราบ่ลงมาเห็นดอก
ตอนสิไปขายหน่วยจักพันเฮ้ย
มึงเอาพันสองพันแล้ว โอ้
ปะตอดขึ้นต้นเพชรแล้วไปเอาใบหน่อยเด้อ
ได้อยู่วิ
50
ว้ายมาห้ามได้มะม่วงมันแม่งมาลูก
ได้อยู่บ่
วิมันตกใส่หัวข่อยได้วิ
ก็ทีมใส่กระตาตู้หน้ากูไป
มาอันนี้เหิมเลย พูดมันอยู่หลุมผมมึงลงเอาบ่ได้ดอก
เอามาเหอะมาชุบมาแหน่ให้มันเมื่อปู
วิมันหล่นใส่หัวข่อยได้วิ
สั่นด้วยวิ
วิ
<laughs>
หมดแดงสิเหนื่อยวิ
อะเด้นะ ใส่กระตานะลูกอย่าไปล่างมัน
โอ้ยวิเอ้ยนั่นนี่ก็ลงมาเด้
เจ้ากระโดด โดดลงตะกร้าไปค่ะ โอ้โอ้ โอ้
อีเหนานอนจื้อ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
หลั่นบีดลงไปเอาหน่วยเดียวนี่วิเดียวนี่นะ
เด้หน่อยนะนะพี่นะ เออ บ่ต้องแกล้งนะมันจะตายนี่
เอาไม่ใหญ่ลงมาลงกงห่วงน้ำบ่ทันบ่านี่
บ่วิ
เออ
วีบีดลงมาเอาหน่วยเดียวนี่วิ โอ้
เหยียบผิดเขาเจ้าแล้วก็ เหยียบแล้วนะไปบอก
สิพากันอัดสี่อัดหาไปแซ่เกาะ
บักถัง
วิหันแน่นางงานนะนาง เอากล้วยตายตามลูกเขาเลย
มีอังบักถัง
พี่งาทางน่ะ เอองาเทิง
นักเรียนสื่อเนาะสู้มีอังบักถังว่ะ
เฮ้ยไปแม่เนี่ยเฮ้ย โอ้ยตายเลย
ตัวเมื่อวานเบิร์ดเอาสองหน่วย
เอาเมียโลดเอาไหนมันก็มันชุกมันก็
วันนี้มันเลยมันค่ายทงอยู่แล้ว
ไปใส่กระตาผู้ลูกผู้กระตากระตุ้งน้ำผู้
ไปตอนห้าสิไปซื้ออันนามาเล่นอยู่นี่เนาะ ไป
กระตาตุ้งน้ำ
บ่โลกกะสังกะนะ
เอาไปเนี่ยให้แม่ไหม
มึงโดดใส่ขึ้นนี่ส่วน
ยังหันเอามาใช้ อยู่
โลกโลกโลกปะตอดโลก
มาไปละ
โอ้ยได้มะม่วงจักหน่วยละร้อยเดียวนี่
แม่มาให้อาร์ตกระตุ้งน้ำนั่น
มันเบิดแล้วบางเหิมมันนะ
เจ้ามันกระตุก
ฝ่ายมันพุ่น
กูสิไปเอาในมันอะ
อยู่เทิงนะวิ
ไปเมียกระตาไว้กระตากระตุ้งน้ำนะ
อยู่เทิงผู้เด้ผู้ทางน่ะ มันยังเหิมลายอยู่ทางเทิงน่ะมึงลงมายังนาง ขนาดน่ะอยู่เทิงน่ะมันยังเหิมอยู่น่ะ <laughs> ลูกเจถอน
อ้าวมันมีลูกน้อยจิสู อ้าวอีป้าอันนี้เออมีลูกน้อยเซย อะไรมันไปได้ตอนไหนวะ
อืม
ตอนเราไปเลี้ยงงัวจ้ะ
กูถามว่าแม่ไปขายถั่วดินมือนี่นะ ตอนเราไปเลี้ยงงัวปะจ๊ะ
มีลูกน้อยเสย
งาสั้นขึ้นสูงๆอ่ะเด้นางเทิงหัวเจ้าน่ะ
กูลงน้ำหน้ามันพอมึงมาหาม
เทิงหัวเจ้า
กูลงน้ำหน้าน้ำพอมึง เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวดี
ตกใจค่ะหัวใจกูไปถึงมาจะตะจ๊ะ
มันไปเห็นงานยังอีปูน่ะ
มันมือทำท่านมึงแน่จัง
ทุเรียน
ว่านทำมือทำท่าน เพื่อมันเห็ดมือกู
เห็นงานยังก็ส่วน
เรียนทุเรียน
เออ
ใครเห็นงานตัวเรียน กู
มันก็บอกผ่ามันทุเรียนมากินน่ะเนาะ
โอ้ข้าแต่บ่หมดกระบงเนาะเอื้อ
ฝากได้บ่ เท่าไรเนาะว่าละอยากเด้พามันถือกินเลย ใครก็เขาไปซื้ออยู่ห้างเขาไปจ้ะ
แม่อ้ายนะมาสั่งเข่งหนึ่ง
อยากเลยนะเฮ้ย
หาจักหน่วยมันว่ามาหอดจังสิฮู้
จับมาจับมา
ว่าสิมาปั่นกันกับคนเหตุงานนะคนละ500
เพียงหนึ่งหา1,000
เออ
แหละ อยากเลยนะซูปลาจ้องลงไปเอา ยี่เกต
ลงไปหลดแล้ว
ยี่สี่เกต
ต้องที่เกตสั่งอะไรห้าบ่อันนั้นว่า
เอามันถือกันยังวะ
ไปชวนไปใช้กับไปนะบัตรเบิดพอแห้ง มีแต่สิไปเฮ็ดบัตรใหม่
ตือ อาตือ
มันเบิดอายุแหละ
อันนั้นสั่งมาแต่ชวนเขาอันนี้นะ
แน่ชวนแห่งถือ
มาสองบาทเนาะ
มัด2 บาท
ผัดแห่งกันใหญ่จองส่วนมึงเบิ่งดูน่ะสำแคนกูนี่
โอ้ยกระมันใหญ่มาหน่อยแต่ว่า
อืม
ปะกูดำได้สะ
อืม
กูเหลือเอามาหน่อยๆได้กูน่ะ
อืมบัตรอันบัตรไปดำกับมัดละบาทบ่ ปุ่มใส่ปุ่มใส่ หิวอายุกะเมื่อวานนี่นะ
มันอยู่ใต้ยังลง ทางเส้นเฮือนไข่คือ
ผัดลงเมื่อยังทางนั้น
แคทมันยังมาถามกูว่าแม่อ้าวคันคุณป้ายังบ่กายติ กายได้มาเห่าเฮือนใต้อีกว่า
บ่บัดคือลงไปทางนั้น
เอาซะเตื่อยทูลงทางนั้น
มันหมอเพิ่นแน่เนาะ
ก็บอกไปขวดมันไหล มันก็มาขวดฐาหน้ามึง แล้วก็ไปขวดเที่ยงไม่ทำอ่ะ
ให้อีเอิญโทรหา เออให้อีร้อยโทรหาอีเอิญดู อีเอิญมันก็ไปนำเขามัน
ไม่ใช่
ไปดำนารับจ้าง
จะถูกไปที่ยังบอก
มันขึ้นไปแล้ว ตอนนี้มันกระป้าโทรศัพท์อยู่ต้นไม้เลย
ย่ำบ่ได้บ่เที่ยงกูย่ำมันเรือโพเดียวนี่
คนงานน่ะ
ส่วนมึงจะคนหกเจ็ดแปดคนบ่
เขามาเก้าเลยสะ
มาเก้าก็เอาเก้าเฮ้ย
เอา
มาเก้าก็บ่เอามา10ก็บ่เอาแปด
ตายเลยเนาะชู
อืม
อันพวกโหลดที่ได้มาส่งเขาอีกเนาะ
คันมา เออพวกรถ
แปดคนบ่
อืม
เงินโลกะดำหน้ามาพอดีเนาะ ได้แต่ผู้ใหญ่ใจะดีซื้อเป็ดซื้อน้ำให้ เราจะไปหาแนวกิน
ยังแต่ว่ายังใคร
ตัวมึงยังข่าวจักสอบ
นางยังไปรับจ้างแต่ไปรับจ้างดำนา
ข่าวกะซีเบิดเลย ปะตอจะยังมีข่าวจักสอบ
โอ้ยเฮ้ยป้าเอาอยู่เฮ้ยจังค้าให้
อืมบ่แม่นขายข่าวให้มันแน่
ให้มันยืมแน่
มาจ้างดำหน้านะ
จักหาสอบ
เนาะ แป้งว่าแป้งสิไปขายอัน
เฮ้ยเฮ้ย เป็นยังน่ะ
เอาลูกไปห้องหมอแล้วว่าเสียขาไปขาย
บ่